เห็ดระโงกขาวดอกงามๆครับ พู้นครับ อยู่ทางหน้าผมก็มีเด้ ดอกหนึ่งพู้น เห็ดระโงกขาวสองดอกครับ ตาสะออนเนาะครับ เห็ดแหม ออกดีคักช่วงนี้ ดอกกำลังสิบานเลยครับนี่ ดอกหนาคัก
พุ้นน่ะ
หมานๆครับ เช้านี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กะมาพบพ้อกับผมบ่าวเอฟเนาะครับ มื้อนี้กะจะพาพี่น้องทุกคนเข้าป่ามาหาเลาะเก็บเห็ดเนาะครับ กะมาแต่เช้ามืดเนาะครับ มาไต่มาส่องเอาครับ มาครับ มาเก็บเห็ดแต่เช้านำกันครับนี่ สิหมานบ่เนาะครับ นี่ครับ ประเดิมดอกแรกครับ เห็ดตะไคครับ เบิ่งแน่ล่ะครับ ดอกตูม ดอกงามๆเลยครับนี่ ดอกสีแหล่ๆเลยครับ ตาสะออนเนาะครับนี่ ดอกเห็ดแหม ขาใหญ่ๆอวบๆซะล่ะ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่ 25 เดือนกันยายน 2566 เนาะครับ ก็เช้าวันจันทร์ ไปครับ หาต่อครับ เบิ่งดอกนี่นั่นแหละครับ เบิ่งแน่ ป๊าด ขาบักใหญ่เลย เอ้า มีฮอดดอกน้อยมันนำเด้ครับนี่ พุ้นน่ะ ดอกใหญ่ๆเลยครับนี่ เบิ่งขาเนี่ยแหละครับ ขาเห็ดอวบคัก นี่ดอกหนึ่ง มันอันบ่พ้นดินแหม โอ้ แตกซ้ำ แต่เสียดายเนาะครับ เบิ่งแน่ ตัดขาเห็ดก็บ่หมด นี่ แต่ว่าดอกนี้เอาได้อยู่ ไข่เห็ดระโงกครับ สองไข่ติดกันเลยครับนี่ เห็ดเผิ้งครับ นี่ดอกหนึ่ง เห็ดระโงกขาวดอกตูมครับนี่ สองดอกเอาโลด นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้ดอกงามเนาะครับ เบิ่งแน่ล่ะ ตาสะออนคัก ดอกเห็ด เห็ดไคดอกตูมครับ เห็ดไคอันเขียวมันเพิ่งออกเด้ครับนี่ สองดอกติดกันเลยครับ ดอกกำลังงามๆครับ นี่ดอกตูม เห็ดระโงกขาวดอกงามๆครับ พู้นครับ อยู่ทางหน้าผมก็มีเด้ ดอกหนึ่งพู้น พ้อแบบต่อเนื่องเลยครับ ดอกเห็ดแหม โอ้ ไข่งามๆเลยครับ พู้นครับ อยู่ทางหน้าผมก็มีอีกเด้ เห็ดระโงกดอกตูมคือกันนี่ละ เอาดอกนี้ก่อน แฮ่งหาแฮ่งพ้อครับ พู้น อีกดอกหนึ่งอยู่ทางหน้าพู้น อื้อ แต่สะออนคัก ป๊าดครับพี่น้องเบิ่งแหน่ ไข่เห็ดระโงกแหม หนึ่ง สอง พู้นครับ ไข่ที่สาม พู้นดอกตูม ดอกตูมอันที่มันถอดขาขึ้นมาแล้วครับ ถอดดอกขึ้นมาแล้วพู้น เดี๋ยวเอาอันดอกตูมทางนี้ก่อนเนาะครับ แต่สะออนครับ เห็ดแหม มาเด้อครับ มาเก็บเห็ดระโงกนำกันครับ พุ้นน่ะ ดอกนี่ขาบักยาวเลยครับ เห็ดไข่เขียวครับ เห็ดระโงกขาวสองดอกครับ แต่สะออนเนาะครับ เห็ดแหม ออกดีคักช่วงนี้ เช้านี้ก็มีคนมาอยู่เด้ครับนี่ สวนกันกับเขาเจ้าแล้วคนหนึ่ง เห็ดไข่ดอกนี้แหม ดอกกำลังสิบานเด้ครับนี่ ดอกหนาคัก พุ้นน่ะ เห็ดไข่ดอกตูมครับ พู้นครับ ดอกหนึ่งครับ โอ้ ดอกบานใหญ่เลยครับนี่ อ้าว สองดอกตัวนี้ครับ พุ้นดอกหนึ่ง เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนเนาะครับ มีฮอดดอกตูม นี่ ดอกตูมงามๆ ครับ ดอกบาน หม่องนี้เห็ดไข่ออกเป็นหมู่เลยครับ ดอกบาน ดอกบานสี่ดอกเลยครับ แต่ว่ามันดอกบ่ใหญ่เนาะ เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน เบิ่งแน่ล่ะครับ ดอกกำลังงามๆครับ นี่ดอกบานน้อยๆซะละ นี่ ดอกนี้กำลังจะเฒ่าแล้ว แต่ว่าดอกนี้ โอ้ ดอกนี้บ่เอาดอกครับนี่ มันขึ้นราแล้ว ปล่อยให้มันเป็นเชื้ออยู่นี่ละ โอ้ เลยสิหลุดมือ ครับ ผมกะจะกลับแล้วเนาะครับ นี่ครับ สำหรับเห็ดเช้านี้เนาะครับ เบิ่งนี่แหละครับ หมานๆ เห็ดอันละโงกขาว เห็ดไคเนาะครับ เห็ดละโงกขาวดอกตูมได้หลายอยู่เด้อครับ อยู่ข้างล่างครับ โอ้ สะออนเทิงเห็ด สะออนเทิงคน ที่แรกๆ อันย่างมาพ้ออยู่คนหนึ่ง บัดพอย่างอันเข้าไปเลิกๆแล้ว โอ้ย แตกสวดๆอยู่ ว่าแม่นมาเอาบุญเอาโลด ห้าหกคนพุ้นนะครับ วันนี้ผมก็เลยย่างกลับออกมานี่แหละครับ เอาส่ำนี้ล่ะ มาอันไต่เอาแต่ตี 5 เนาะครับ ตอนนี้มันก็ 7 โมงเช้าแล้วครับ ผมก็จะกลับแล้วเนาะครับ ครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนเนาะครับ ที่เข้ามารับชม จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับเด้อ ก็จะเก็บเห็ดให้พี่น้องได้ชมกันอยู่เรื่อยๆเนาะครับ จนกว่ามันสิเซาออกพุ้นละ ครับ เอา พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ คลิปนี้ผมกะขอขอบคุณและสวัสดีครับ หมานๆครับ เช้านี้ครับ